สวัสดีครับ สวัสดีครับผมติวเตอร์ก๊อฟนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแจ้งข่าวนะครับสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบท้องถิ่นนะครับในครั้งนี้ วันนี้นะครับก็จะมาพูดกันพูดคุยกันนะครับ ก็เนื่องจากว่านะครับมีการประชุมกันนะครับ เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมานะครับ ก็คือในเดือนมกราคมนี้นะ เราก็จะมาคุยในส่วนของรายละเอียดกัน ท่านใดนะครับที่เข้ามานะครับ กดหัวใจนะครับ อ่า ทักทายกันได้นะครับ ทักทายกันได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นการไลฟ์สดนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามนะครับสำหรับอ่า รายละเอียดนะครับอ่าที่ท่านสงสัยนะครับ เกี่ยวกับการสอบท้องถิ่นได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยนะครับสำหรับ อ่าแผนการสอบท้องถิ่นนะครับ ที่จะมีถึงเร็วๆนี้นะครับ ซึ่งมีการประชุมกันนะครับ เมื่อวานนี้ก็คือวันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ แล้วก็ ในการประกาศรับสมัครเนี่ยก็คือในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาคุยในส่วนของรายละเอียดกัน ซึ่งตรงนี้นะครับมีการประชุมนะครับ แล้วก็ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ทราบนะครับในส่วนของไทม์ไลน์คร่าวๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผนการสอบแข่งขันนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับสำหรับ ใน ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ มันก็เลื่อนมาเรื่อยๆเนาะนะ ถ้าท่านใดที่ติดตามเนี่ยก็จะทราบว่าเออมันจะจะเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับ แต่นะครับ ผลสุดท้ายนะครับ มันก็ต้องสอบอยู่ดีนะครับ มันก็ต้องอ่านหนังสือสอบอยู่ดีนะครับ มันคือ เรื่องที่เราต้องเตรียมตัวไว้ ล่วงหน้าอยู่ดีนะครับ เพราะว่า ในตรงนี้นะครับ ในไทม์ไลน์ตรงนี้ก็คือมันก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ มีการอุทธรณ์นะครับ ในส่วนของมหาวิทยาลัยนะครับ ที่ออกสอบนะครับ ในส่วนของ สนามท้องถิ่นนะ ทีนี้นะครับ ท่านใดนะครับ เดี๋ยวประมาณสักยี่สิบท่านนะครับสวัสดีครับคุณ เอฟ เอ็กซ์ นะครับออโต้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ ทุกทักทายกันได้นะครับ ผมติวเตอร์ก๊อฟนะครับ ก็จะนะครับคุกคีเกี่ยวกับการสอบท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ติวสอบท้องถิ่นเนี่ยมาตั้งแต่ปี หกสิบ แล้วนะครับ แล้วก็มีลูกศิษย์เนี่ยก็คือสอบผ่านกันหลายท่านนะครับ ในหลายตำแหน่งใน หลายวิชาเนาะนะครับ ก็พูดคุยทักทายกันได้ แล้วก็เผื่ออยากได้คำแนะนำสวัสดีครับคุณแนนนะครับที่เข้ามานะครับ ขอบคุณนะครับที่กดถูกใจนะ กดถูกใจนะครับ มาแล้วนะครับทั้งหมด สิบแปด ท่านนะครับ เราก็จะมาหาทราบในส่วนของความเคลื่อนไหวกัน คือบางท่านเนี่ยนะครับ คือรอมานานมากนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยคือผมก็ติวนะครับ สอบท้องถิ่นน่ะ มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ หมายถึงว่าในสนามใน อ่า การสอบเนี่ยผมติวมาตั้งแต่ปี หกสิบ แล้ว แต่ว่าที่จะสอบกันเนี่ยนะครับ ก็ ก็มีข่าวดีว่า อ่า ก่อนหน้านี้มัน สี่พัน อัตรา ตอนนี้นะครับเขาเห็นชอบในส่วนของ อัตราเพิ่มนะครับ เป็น หกพัน กว่าอัตราแล้วนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบท้องถิ่นใน ครั้งนี้ พูดคุยทักทายกันนะ พูดคุยทักทายกันนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับ ส่งลิงก์นะครับ ไปที่ กลุ่มเราก่อนนะครับ ก็คือ กลุ่มเตรียมสอบนะ กลุ่มเตรียมสอบ สำหรับตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของไทม์ไลน์ ในส่วนของแผนการสอบท้องถิ่นนะครับอาสวัสดีครับ <coughs> คุณวิพัฒน์พงศ์นะครับ คุณณัฐการนะครับ เป็นไทม์ไลน์นะครับที่นะครับมีการประชุมกันเมื่อวันที่ สิบสอง นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการพิจารณาร่างประกาศรับสมัคร นะครับ ที่คุณจะมาสอบกันตรงนี้นะครับ และประกาศรับสมัครก็คือวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกเจ็ด และรับสมัครก็คือ แปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคม หกเจ็ด นะครับ แล้วก็วันที่ ห้า นะครับ ก็จะเป็นวันที่สอบนะครับ ก็หมายความว่านะครับ คุณจะเหลือเวลานะครับในการอ่านหนังสือนะครับ คือต้องเข้าใจนะว่ามันเลื่อนน่ะตั้งแต่ปีที่แล้วมาแล้วนะครับ จนมาถึงปีนี้นะครับ ซึ่งในปีนี้เดี๋ยวมันก็จะครบในส่วนของบัญชีที่สอบกันไปในปี หกสี่ แล้วครับนะครับ มันก็น่าจะครบในช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็มันมีการเรียกบรรจุเนี่ยมา ยี่สิบ กว่ารอบแล้วนะครับนะครับ ดังนั้นคือมัน <laughs> มันจะครบบัญชีแล้วนะครับ มันก็น่าจะได้ห่วงเวลาที่มันจะสอบแล้วใช่ไหมครับ อ่ะ ทีนี้ไทม์ไลน์ต่อไปก็คือ การสอบนะครับ ก็จะมีขึ้นนะครับ ตามแผนการสอบแข่งขันนะครับ ก็คือวันที่ ห้า พฤษภาคม หกเจ็ด นะครับ ก็หมายความว่าคุณจะมีเวลานะครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภา คือ สาม เดือนนะครับ คือสามเดือนนี้คือคุณชะล่าใจไม่ได้นะครับถึงมันจะเลื่อนเนี่ย คุณก็ชะล่าใจไม่ได้เพราะเนื้อหาที่ออกสอบเนี่ย มันมีทั้งภาคกภาคขอ ในวันเดียวกันอ่ะท่านใดนะครับมีอะไรที่จะสอบถามไหมนะครับผมก็จะได้ไปต่อนะครับอ่าสวัสดีครับคุณ อ่า ณัฐการนะครับคุณพิพัฒน์พงศ์นะครับขอบคุณนะครับคุณอรพันธ์นะครับที่แชร์ไปนะครับแชร์ไปนะครับ และนะครับก็จะมีการประกาศ รายชื่อผู้มีสิทธิสัมภาษณ์นะครับก็คือวันที่สามสิบพคหกเจ็ด และสอบสัมภาษณ์ วันที่สิบห้าถึงสิบหกมิถุนายนหกเจ็ด และประกาศขึ้นบัญชีผู้สอบผ่านก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ด และจะไปบรรจุเนี่ย คุณลองดูนะ ในการบรรจุเนี่ยมันบอกว่าวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ด ก็คือมันจะเป็นปีงบประมาณต่อไปแล้วนะครับปีงบประมาณหกแปด หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับถือว่าเป็นปีงบประมาณหก หกแปด ดังนั้นเนี่ยคือการสอบมันก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละครับแล้วก็การบรรจุมันก็จะอยู่ในช่วงนี้แหละ ถ้ามันดำเนินการมาปุ๊บเนี่ยแล้วคุณไปบรรจุที่วันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดนะครับซึ่งมันจะเป็นปีงบประมาณหกแปดนะครับมันก็ได้คนเนี่ยนะครับได้ทุกท่านเนี่ย นะครับที่สอบติดเนี่ย มาทำงานใน วันแรกของปีงบประมาณหกแปดเลยนะครับอันนี้คือขั้นตอนที่มัน จะชัดเจนมากขึ้นนะครับจะชัดเจนมากขึ้นซึ่งผมมองว่านะครับมันก็คงจะไม่เลื่อนแล้วนะครับถึงมันจะเป็นแผนแล้วก็มีการทบทวนมาแบบนี้ นะครับดังนั้นก็คือตั้งใจเพราะภาคก กับภาคขอสอบวันเดียวกันแล้วแล้ว ในส่วนของ ภาคก ใช้ได้ตลอดชีพ คุ้มมากนะครับคุณเป็นข้าราชการประเภทไหนคุณอยากจะอ่าโอนย้ายนะครับ นะครับหรือ อ่าอยากจะมาสอบท้องถิ่นเนี่ยก็คือได้นะครับ ได้หมดครับนะครับเพื่อที่จะเอาใบภาคกอเผื่อคุณอยากจะโอนย้ายกลับบ้านหรือว่าเออสอบบรรจุแล้วก็อยากจะกลับบ้านแบบนี้นะครับมันก็ได้ครับ นะครับภาคกอใช้ได้ตลอดชีพ ภาคกอนะครับจะฟิกตรงที่ ภาษาอังกฤษจะต้องผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นคือถ้าคุณไม่มีพื้นฐานเลยนะครับอ่ะคุณไม่ได้คำศัพท์นะคำศัพท์อ่ะคำศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมมันก็จะมีคำกริยาสามช่องนะครับคำบุพบทแบบนี้นะครับคำอ่าในส่วนของกริยาช่วยแบบนี้ครับหรือว่าอ่า คำศัพท์ออกฟอร์ดเนี่ยที่คุณเอาไปใช้สอบในส่วนของกพเนี่ยนะครับแล้วถ้าคุณไม่ได้นะคุณไม่มีพื้นฐานตรงนี้นะครับ มันก็ต้องฝึกนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะให้เราผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ถ้า คณิตศาสตร์ล่ะ คุณไม่มีพื้นฐานนะครับ คุณไม่มีการทบทวนนะครับคุณอาจจะทำโจทย์นะครับลงติวนะครับแต่ว่ามีการทบทวนนะครับครับไม่เจอโจทย์ที่มันเป็นแพทเทิร์นเดิมๆเนี่ย นะครับคุณไม่ชินเนี่ย ก็จะ สอบไม่ผ่าน นะครับในห้วงเวลานี้นะครับซึ่งต้องบอกว่าห้วงเวลานี้ก็คือสามเดือนสี่เดือนนี้เพราะมันจะมีการสอบนะครับถ้าตามไทม์ไลน์ก็คือวันที่ห้าพฤษภาคม หกเจ็ด คุณก็จะต้องอ่า เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมแล้วครับเพราะว่าบางคนเนี่ยที่มาติวกับผมเนี่ยก็ติวตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็ได้ไปติวในส่วนของคณิตไทยอังกฤษแล้วก็กฎหมายนะครับแล้วก็ภาคขอตั้งแต่ อ่า ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงประกาศรับสมัครนะครับมันก็จะมีตำแหน่งนะครับแล้วก็ในส่วนของวิชานะครับที่แจ้งออกมาว่า อ่ะคุณจะต้องอ่านวิชาอะไรบ้าง ซึ่งผมก็จะไปอัปเดตให้ด้วย นะครับในตรงนั้นนะครับเพราะว่าการติวของเราเนี่ยคือเราก็ต้องอัปเดตนะครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องบางคนเนี่ยไปซื้อหนังสือนะครับไปซื้อหนังสือคือ มันยังไม่อัปเดตนะครับ จนกว่ามันจะประกาศรับสมัครผมบอกเลยนะครับแต่ติวไปก่อนได้ไหมได้ครับโดยที่อ้างอิงอ้างอิงในส่วนของเนื้อหาในปีหกสี่ปีหกสอง นะครับตรงนี้นะครับซึ่งผมก็สอบผ่านนะครับแล้วก็บรรจุนะครับอยู่ในส่วนของเป็นข้าราชการท้องถิ่นเหมือนกันนะครับดังนั้นก็คืออันเนี้ยคือทางตรงแล้วนะครับที่คุณมามาเจอผมนะครับต่อมานะครับ เรามาดูในส่วนของ อ่า ที่มีการอัปเดตเพิ่มเติมและเป็นข่าวดีสำหรับทุกท่านนะครับก็คือนะครับเมื่อวันที่สองนะครับเขาก็แจ้งมาว่านะครับ มีการเห็นชอบ ตำแหน่งและอัตราที่อบทรายงานการร้องขอให้กสธนะครับดำเนินการสอบ ข้อมูลณวันที่สามมกราคมหกเจ็ดนะครับตรงนี้นะครับเพิ่มเป็นทั้งหมดนะครับ เก้าสิบสี่อัตรา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ตำแหน่ง คุณคิดว่าคุ้มไหมครับคุ้มที่จะลองไหมครับ นะครับ มันก็ต้องคุ้มอยู่แล้วครับ เพราะภาคกใช้ได้ตลอดชีพ สองคือถ้าคุณบรรจุเนี่ย หมายความว่า บางท่านเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ทำงานบางท่านว่างงานบางท่าน อ่านมาทั้งปีเลยนะครับแล้วในช่วงนี้นะครับก็คือกุมภามีนาเมษาแล้วจนถึงพฤษภาเนี่ย นะครับถ้าคุณสอบติดคุณก็จะนะครับ รับราชการเนี่ยนะครับในเดือนตุลาคม นะครับในปีงบประมาณนั้นปีนี้ก็ถือว่าเป็น ปีทองสำหรับคุณในการสอบท้องถิ่นในครั้งนี้นะครับ แล้วก็มันก็มีการสอบนะครับในส่วนของกพพิเศษนะครับอยู่หลายสนามเหมือนกันแต่สนามท้องถิ่นเนี่ยมันก็จะเป็นสนามที่อ่า ผมคิดว่าเป็นสนามที่ดี นะครับเพราะหนึ่งนะครับคุณดีไซน์ตัวเองได้นะครับแล้วก็ บรรจุนะครับ อยู่ใกล้บ้านโอนย้ายไม่ยากนะครับก็ลองดูนะครับตรงนี้เก้าสิบสี่ตำแหน่งนะครับเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นว่าเออมีอ่าคือมันคงจะ ครบเกือบทุกตำแหน่งนะครับที่เปิดสอบอ่าอย่างเช่นการเงินแบบนี้เปิดสอบแน่นอนครับการเงินตรวจสอบภายในพัสดุ นะครับจัดเก็บรายได้แบบนี้ครับเปิดสอบแน่นอนตรวจสอบภายในแบบนี้ครับเปิดสอบนะ อ่ะท่านใดที่เข้ามานะครับก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับ วุฒิปตรีนะครับลงไปสอบเจ้าพนักงานได้ไหมนะครับคุณบอลลี่นะครับอ่ามีใครเพิ่มเติมไหมครับก็ลงได้นะครับมันมีบางตำแหน่งนะครับที่คุณสามารถที่จะลดวุฒิตัวเองนะครับไปสอบในส่วนของเจ้าพนักงานได้ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับ ภาคกใช้ได้ตลอดชีพ แต่ ภาคกของปฏิบัติงาน กับวิชาการมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นคุณก็ได้ใช้ได้แค่ ปฏิบัติงานนะครับมันน่าจะเป็นแบบนี้แล้วถ้าคุณสอบภาคกผ่านปฏิบัติงานได้เนี่ย คุณก็ใช้ได้ปฏิบัติงานคุณจะโยกมาใช้ในส่วนของ วิชาการไม่ได้นะครับในส่วนของระดับสามไม่ได้นะครับแต่ว่าก็อันนี้แล้วแต่ ท่านนะครับจะดีไซน์ ธุรการนะครับเปิดไหมนะครับก็ก็รอดูนะครับว่าจะเปิดไหมนะครับก็น่าจะมีโอกาสที่จะเปิดอยู่เนาะเพราะว่ามันคือมัน หกพัน อัตรา บางทีมันจะเปิดไว้เพื่อที่จะรอเรียกเพิ่ม นะครับอย่างเช่นผมเนี่ยสอบอ่านักวิชาการศึกษานะครับสอบติดแล้วก็บรรจุ อ่าในปีหกสิบเนี่ย ก็ได้ ลำดับที่ร้อยกว่านะครับ ก็บรรจุ นะครับบรรจุตอนแรกมันอาจจะ สิบยี่สิบ อัตราแบบนี้ครับก็บรรจุเรียกเพิ่มอ่าอย่างเช่นลูกศิษย์ผมเนี่ยนะครับสอบติดนักวิเคราะห์ลำดับที่ร้อยกว่านะครับผมก็ลุ้นนะครับ จนเขาอ่าบรรจุไปแล้วนะครับเมื่อ สามสี่ เดือนที่แล้วนี่นะครับ นะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็หมดบัญชีไปแล้วนะครับดังนั้นคือไม่ว่าจะตำแหน่งไหนเนี่ย ภาคขอเนี่ยถ้าคุณตรงเนี่ยคุณติวได้เลยนะครับคุณอ่านหนังสือได้เลยถ้าคุณตรงแล้วคุณคุณอ่าอยากจะลองดูเนี่ยคุณสอบได้เลยนะครับคุณอ่านหนังสือรอได้เลยนะครับถ้าคุณตรงถ้าคุณคิดไว้แล้วว่าจะไปอ่าในส่วนของตำแหน่งอะไร นะครับคุณอ่า ดารุณสิงห์นะครับ อ่าเจ้าพนักงานกับนักวิชาการต่างกันยังไงนะครับอันนี้ก็เรียกว่า เจ้าพนักงานนะครับก็คือตำแหน่งนะครับก็คือ ตำแหน่งในส่วนของทั่วไปนะครับในส่วนของอ่าเจ้าพนักงานนะครับ ส่วนนักนักวิชาการเนี่ยก็คือในตำแหน่งของอ่าวิชาการก็คือ ระดับปฏิบัติการก็คือเรียกว่าระดับสามนะครับซึ่งระดับสามเนี่ยนะครับความก้าวหน้านะครับก็จะถ้าเป็นคุณไปนักวิเคราะห์นะครับคุณก็อาจจะไปเป็นในในถึงในส่วนของ อ่า ในส่วนของปลัดใช่ไหมครับปลัดเทศบาลปลัดอบตปลัดอบจแบบนี้ครับถ้าเป็นเจ้าพนักงานเนี่ย นะครับคุณก็ ก็ถ้าเป็นเจ้าพนักงานเนี่ยนะครับถ้าคุณคุณก็ต้องเปลี่ยน สอบนะครับเพื่อที่จะเปลี่ยนสายเป็นนักวิชาการ นะครับ นะครับตรงนี้นะครับในส่วนของเจ้าพนักงานนะครับ ก็คือคือต้องต่อเปลี่ยนสายนะครับนะครับ คุณณัฐพรนะครับสอบอ่าตอนนี้นะครับ จบที่ไหนยังไงนะครับพูดคุยทักทายกันได้เนาะนะครับก็ลองดูนะครับเอาเอาตามที่เราเหมาะสมอะนะครับแต่ว่าผมก็แนะนำนะครับว่า คือภาคกเนี่ยมันใช้ได้ตลอดชีพ แล้วนะครับถ้าสมมุติคุณสอบผ่านในส่วนของ ปฏิบัติงานนะครับ คุณก็ใช้ได้แค่ปฏิบัติงานนะครับแต่ถ้าคุณสอบในส่วนของนักวิชาการผ่านก็ใช้ได้ ในส่วนของนักวิชาการ แล้วสอบได้เรื่อยๆนี่คือข้อดี นะครับในส่วนของการสอบท้องถิ่นนะครับ คุณต้อยติ่งนะครับสอบถามมาว่านะครับในตำแหน่งนักจัดการงานทั่วไปนะครับ จะเปิดสอบไหมนะครับ ก็เมื่อครั้งที่แล้วนี่นะครับที่เขาเขาเรียกไปเนาะโอ้คุณณัฐพรนะครับจบบัญชีบัณฑิต อ๋อโอเคอ่ะ เดี๋ยวคุณใต้ต้อยติ่งก่อนนะครับก็รอลุ้นนะครับว่าจะเปิดไหมนะครับผมก็คือผมก็อยากให้มันเปิดทุกตำแหน่งนะครับเพื่อที่มันจะเอื้อให้พวกท่านเนี่ย นะครับสามารถที่ใช้อ่าวุฒิที่มันตรงกับเรานะครับแบบที่เราชอบได้ และสอบได้แบบนี้นะครับก็ต้องดูนะครับแต่แต่ถ้าผมคิดเนี่ย ถ้าเป็นนักวิเคราะห์แบบนี้เปิดแน่นอนนะครับนิติกรแบบนี้นะครับเปิดแน่นอนนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ อ่านักวิเคราะห์นิติกรนะครับ ที่บางบางท่านเนี่ยจบรัฐศาสตร์เนี่ย สอบได้ นะครับแต่ว่านักจัดเนี่ยผมผมไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของ อ่าอ่าท่านนะครับที่ อาจจะสอบในอ่าจบบัญชีบัณฑิตนะบัญชีบัณฑิตก็ อ่าความหมายก็คือว่ามันมีคำว่าบัณฑิตเนาะ ก็คืออ่า คุณจะสอบในส่วนของอ่าคุณมีหน่วยกิตในส่วนของบัญชีใช่ไหมเป็นในส่วนของป.ตรีเนี่ย คุณจะสอบได้ในส่วนของการเงินพัสดุจัดเก็บตรวจสอบภายในได้หมดนะครับ นะครับคุณก็จะไปในส่วนของสายคลังนะครับ อ่าถ้าแนะนำนะครับเป็นในส่วนของป.ตรีเลยนะครับใช้ป.ตรีสอบเลยเพราะภาษาอังกฤษมันก็ยังต้อง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี ใช่ไหมครับเพราะถ้าเป็นในส่วนของปฏิบัติงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิชาการมันก็ต้องผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีนะครับคือพื้นฐานของภาษาอังกฤษเนี่ยของเราเนี่ยอาจจะแบบอ่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับบางบางท่านก็อาจจะดีนะครับแต่ว่าโดยโดยภาพรวมเนาะนะครับอันนี้พูดถึงว่า ถ้าจะแลกเนี่ยนะครับผมว่า ไปในส่วนของให้มันตรงสายแล้วก็ ถ้าคุณจบป.ตรีก็ไปในส่วนของป.ตรีแบบนี้เลยดีกว่านะครับข้อสอบมันไม่ยากไม่แตกต่างกันเพราะห้าสิบก็คือห้าสิบครับภาษาอังกฤษเนี่ยอย่างยี่สิบข้อคุณต้องผ่านสิบข้อ นะครับก็ก็ลองดูนะครับ จบเทคโนสารสนเทศจะสอบตำแหน่งนักวิชาการศึกษาได้ไหมคะ อ่าคุณณัฐการนะครับก็สอบถามมานะครับ ก็ลองเช็ควุฒิดูนะครับส่วนมากเนี่ย มันจะเป็นวุฒินะครับก็คือว่าเป็นวุฒิที่ เขาจะรับรองถ้าเป็นวุฒิที่ อ่ามันมีอาการเพิ่งสอบอัปเดตล่าสุดอะ วิศวกรรมยังสอบได้เลยครับ แต่ว่าจะต้องไปเช็ควุฒิไงครับ ว่า มันอ่ารับรองไหม นะครับในซึ่งมันก็จะมีเว็บนะครับในการเช็คอยู่นะครับยังไงก็เดี๋ยวถ้าอยากให้อ่าสอบถามตรงนี้ก็ทักแชท inbox มาแล้วแจ้งว่าจบมหาลัยอะไร เข้าเรียนปีไหน นะครับหลักสูตรสาขาอะไรคือต้องแจ้งให้ครบนะครับผมจะเช็คให้คุณดูได้นะครับแล้วเราจะดูแต่ว่าส่วนมากอ่ะมันจะสอบได้ นะครับท่านท่านใดที่อ่าอยากจะสอบนักวิชาการศึกษาเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะสอบได้ อ่าสอบได้ครับเพราะคุณบัญชีบัณฑิตนะครับคุณมีหน่วยกิตบัญชีครับ จบรัฐศาสตร์ผมแนะนำว่าควรสอบในส่วนของนักวิเคราะห์นะครับที่จะมีการเปิดสอบแน่นอน นะคุณบางปอน คุณ สานิลายูซบนะครับตอบว่านักพัฒจะเปิดรับไหมก็รอติดตามนะครับรอติดตามว่าจะเปิดรับไหมคือผมอยากให้เปิดหมดแหละครับนะครับอันอันนี้ในแง่ที่เออผมเป็นผู้สอนนะครับหรือแง่ในส่วนของคุณเป็นอ่าผู้ติวหรือว่าเป็นผู้สอบเนี่ยก็อยากให้เปิดสอบหมดใช่ไหมครับ เพราะมันอาจจะมีการเรียกเพิ่มมากกว่านี้ก็ได้ นะครับมากกว่ากว่านี้ก็ได้ใช่ไหมครับบางบางบางตำแหน่งเนี่ยนะครับคุณอาจจะเห็นว่าเอ้ย มันเปิดสอบสี่อัตราพอผลสุดท้ายเรียก เป็น สี่สิบห้าสิบ อัตรา ตรงนี้ก็มีนะครับ อ่าตรงนี้ก็อัปเดตนะครับว่า มีการเห็นชอบตำแหน่งและอัตราว่างที่อปท รายงานการร้องขอซึ่งร้องขอเนี่ยก็จะมี <coughs> ในส่วนของนักวิชาการศึกษานะครับที่เพิ่มมาเนาะ ด้วยนะครับแล้วก็ให้กสทดำเนินการสอบนะครับก็เป็นเก้าสิบสี่ตำแหน่ง หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ อัตรา อ่าต่อไปนะครับ ในส่วนของการสอบนะครับ บางท่านนะครับ คือบางท่านเนี่ยสอบในส่วนของกพไม่เหมือนกันนะครับกพมันจะมาใช้สอบในส่วนของท้องถิ่นไม่ได้ แต่ถ้าคุณได้ในส่วนของอ่ะคุณสอบกพเนี่ยคุณยังต้องไปสอบภาคขอใช่ไหมครับซึ่งมันก็จะมองดูว่าเสียเวลา นะครับอย่างเช่นผมเนี่ย สอบผ่านกพในปีห้าสอง ห้าสามอ่ะ นะครับกว่าผมจะได้ใช้กพจริงอ่ะผมก็ไปทำงานเอกชน เอกชนนะแล้วมาใช้กพจริงเนี่ยปีหกสิบไม่เคยเอามาใช้เลยนะสอบผ่านแล้ว นะครับมันต้องรอระยะเวลา อีกนะครับก็คือว่า คุณจะต้องไปสอบในส่วนของหน่วยงานที่เขาเปิดรับภาคขอที่มันตรงกับวัดไอ้กับวุฒิคุณ นะครับ แต่ถ้าเป็นท้องถิ่นไม่ใช่ ท้องถิ่นก็คือการสอบภาคกและภาคขอ ในวันเดียวกัน นะครับ ก็คือวันที่เท่าไหร่ครับ ก็คือวันที่ นะ แป๊บหนึ่ง วันที่ห้าพคอันนี้คือตามแผนนะครับมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับจากที่ มีการประชุมนะครับเมื่อวันที่ สิบสองมกราคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับบางท่านก็บางเพจก็อาจจะอัปเดตแล้วนะครับผมก็มาอัปเดตนะครับเพื่อเพื่อที่จะ ไขข้อข้องใจนะครับสำหรับทุกท่านที่จะเตรียมตัวสอบนะ นะคุณบางปอนก็ลองสอบในส่วนของนักวิเคราะห์ดูนะครับนะครับนักวิเคราะห์ก็ไม่ก็ไม่ยากนะครับผมก็เป็นในส่วนของนักวิเคราะห์เหมือนกันนะครับในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับ อ่าทีนี้นะครับ ภาคกใช้ได้ตลอดชีพ วิชาที่ใช้สอบนะครับก็คือกฎหมายท้องถิ่น สิบสามฉบับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย นะครับ มันสิบเอ็ดฉบับนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเพิ่มในส่วนของพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง นะครับซึ่งพรบตรงเนี้ย มันมีทั้งหมดสามฉบับนะพรบวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองแล้วก็เพิ่มในส่วนของจริยธรรมในส่วนของข้าราชการท้องถิ่นมาด้วย นะครับดังนั้นกฎหมายท้องถิ่นเนี่ย มันมีการอัปเดตด้วยนะครับดังนั้นคือเวลาที่จะซื้อหนังสือนะครับหรือว่าจะซื้อ ไฟล์เนี่ยนะครับหรือว่าจะลงติวเนี่ยหรือว่าต้อง ให้มันอัปเดตนะครับให้มันอัปเดตบางทีบางทีเขาผลิตมาแล้วครับ พอเขาผลิตผลิตมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ ผลิตก่อนที่เขาจะประกาศรับสมัครเนี่ยครับ มันก็จะไม่อัปเดตใช่ไหมครับดังนั้นคือคุณจะต้องอัปเดตแต่ถ้าถ้าลงติวกับทางเพจเนี่ยคือผมก็จะอัปเดตให้ จนถึงสอบนะครับ นะครับในส่วนของกฎหมายท้องถิ่นนะครับซึ่งจะมีสิบสามฉบับแล้วก็คือความรู้ความสามารถทั่วไป เหตุการณ์ปัจจุบันซึ่งมันคือในส่วนของคณิตกับภาษาไทยนั่นเอง นะครับในจุดนี้ แล้วก็เหตุการณ์ปัจจุบัน นะครับเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นอ่าเหตุการณ์ อ่าสังคมการเมืองเศรษฐกิจครับ นะครับมันก็จะรวมกับคณิตแล้วก็ในส่วนของ ภาษาไทย นะครับ แล้วก็ในส่วนของภาษาอังกฤษจะต้องผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในจุดนี้นะครับสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับแล้วก็ในส่วนของภาคขอนะครับ ตรงนี้คือภาคก ภาคก ส่วนภาคขอเนี่ย คือ เฉพาะตำแหน่ง เฉพาะตำแหน่ง ซึ่งทางเพจนะครับก็เปิดติวนะครับในหลายๆตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับพัสดุจัดเก็บตรวจสอบภายในนะครับซึ่งเราติวจบไปแล้วนะครับอ่าหรือว่าจะเป็นนักวิเคราะห์นะครับป้องกันเทศกิจซึ่งเราติวจบไปแล้วนะครับเราก็จะมีการอัปเดตเนื้อเนื้อหาเรื่อยๆนะครับก็สามารถที่จะสอบถามติวได้แล้วก็สมัครติวนะครับสามารถที่จะ เข้ามาอัปเดตในส่วนของเนื้อหาได้เลยในกลุ่มนะครับ ตาม แชทนี้นะครับแชทนี้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ท่านใดนะครับมี นะครับ อยากสอบถามไหมครับว่า ในการสอบท้องถิ่นครั้งนี้นะครับ อาจจะต้องเตรียมตัวอย่างไรนะครับ สงสัยตรงไหนนะครับก็สอบถามมาได้นะครับผมก็จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับต้องบอกว่าบางทีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับแต่มันมันมันคงจะ ไม่เปลี่ยนได้ไม่ลื่นได้มากกว่านี้แล้วครับเพราะมันเลื่อนมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับแล้วปีนี้นะครับตามแผนนี่คือเขาจะต้องได้คุณเนี่ยมาทำงานเนี่ย ในวันที่หนึ่งตุลาคมหกเจ็ดซึ่งมันปีมันคือปีงบประมาณ นะครับหกแปด นะครับ นะครับซึ่งตอนนี้ถ้าถามผมนะครับก็ก็ดีนะครับที่ได้คนนะครับมาทำงานในส่วนของ ท้องถิ่นนะครับเพราะคนก็ขาดเยอะเหมือนกันนะครับขาดเยอะเหมือนกันครับในในการสอบท้องถิ่นเนี่ยคุณก็จะไปบรรจุอยู่ในอบต.เทศบาลอบจ.แบบนี้นะครับเทศบาลก็เทศบาลตำบลเทศบาลเมืองเทศบาลนครนะครับก็หรือว่าจะเป็นอบต.นะครับที่อยู่ใกล้บ้านคุณนั่นแหละครับ นะครับก็ลองดูว่า คุณเหมาะสมกับ อ่าตำแหน่งไหน วุฒิคุณ ตรงกับ ตำแหน่งไหน นะครับแล้วก็นะครับหาหนังสือมาอ่านซื้อไฟล์มาอ่านนะครับแต่ว่าต้องอัปเดตเนาะแล้วก็อาจจะเป็นลงติวก็ได้นะครับกับทางเพจก็ได้นะครับในส่วนของอาการสอบท้องถิ่นนะครับที่จะ มี นะครับในเร็วๆนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นการแจ้งข่าวนะครับสำหรับผมติวเตอร์กอล์ฟนะ นะครับ อ่ะ ปังปอนนะครับถามว่าปลัดอำเภอปลัดอำเภอใช่ไหมครับปลัดอำเภอนี่เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับไม่ใช่ในส่วนของท้องถิ่นนะครับ เป็นคนละส่วนกันนะครับ นะครับ ก็ ลองดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านท่านใดที่จะ สอบถามก็ นะครับ inbox เข้ามา inbox เข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับกดติดตาม ขอบคุณครับสวัสดีครับ